วัดนี้สายมูต้องมาปัดเป่าเคราะห์เปิดดวงกับพระปางเปิดโลกไหว้พญานาคเดินถ้ำเบี้ยแก้เสริมดวงครบในวันเดียวคลิปนี้ป่ะป๊าพาเที่ยววัดนาคปรกเขตภาษีเจริญวัดเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยพลังศรัทธาเริ่มต้นด้วยพระพุทธรูปปางเปิดโลกที่สร้างถวายโดยบริษัทอินดี้เทรดเดอร์ปางหายากที่สื่อถึงการเปิดดวงเปิดโชคเปิดทางชีวิตให้พบสิ่งดีๆด้วยพญามุจลินนาคราชผู้แผ่พังพานปกป้ององค์พระพุทธเจ้าเสริมความเชื่อว่าพญานาคจะช่วยคุ้มครองจากภัยอันตรายและเสริมพลังให้ชีวิตแต่ความร่มเย็นเราเดินเข้าสู่ถ้ำเบี้ยแก้นาคถ้ำจำลองขนาดเล็กแต่เต็มไปด้วยพลังศรัทธาเบี้ยแก้ที่เรียงรายในถ้ำนี้เชื่อกันว่าช่วยแก้เคราะห์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและเสริมดวงชะตาให้ดีภายในตกแต่งด้วยแสงไฟสวยงามมีพญานาคเฝ้าหน้าถ้ำเพื่อความขลังและสงบในทุกย่างก้าวคนที่มีความเชื่อเรื่องเบี้ยแก้มักมากราบไหว้ขอพรเรื่องสุขภาพปลอดภัยจากคุณไสยและโรคภัยต่างๆจากนั้นเรามาเวียนประทักษิณรอบวิหารหลวงพ่อนาคพระพุทธรูปที่มีนาคเจ็ดเศียรแผ่พังพานอยู่ด้านหลังเวียนรอบวิหารก่อนเข้าไปกราบช่วยเปิดจิตให้สงบและสร้างสมาธิก่อนขอพรไปคือไฮไลท์ของหลายครอบครัวการลอดใต้โบสถ์ใต้โบสถ์แห่งนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนเชื่อว่าเป็นพลังจากธรรมชาติช่วยชำระล้างจิตใจและเพิ่มความเป็นสิริมงคลและยังมีลูกนิมิตโบราณให้เราได้ปิดทองถือเป็นการต่อบุญเสริมบารมีให้มั่นคงท้ายสุดก่อนกลับเราแวะมากราบหลวงพ่อเจ้าสัวพุทธรูปที่ใครมาก็ไม่พลาดขอพรเรื่องโชคลาภการเงินและความสำเร็จในชีวิตคุณกำลังมองหาวัดที่ครบเครื่องทั้งความงามความขลังและความตั้งใจในการทำบุญอย่าลืมกดติดตามช่องป่ะป๊าพาเที่ยวนี้ไว้แล้วเจอกันคลิปหน้าเราจะพาไปวัดไหนอีกต้องรอชมกันนะครับ
ลอดโบสถ์ เดียว วัด เริ่ม เป็น ต่อ เจ้า และ ลาด ทา ขึ้น เสริม บาง กัน ถัด และ พระ ถ้า อย่า